กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ไปกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์นางรณิดาเหลืองทิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือครอบครัวราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวของนายบุญธรรมนันทจันทร์ซึ่งอาศัยอยู่บ้านพักเลขที่ 41 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์ได้ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหลัง โดยมีกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านแม่บ้านมหาดไทยเข้าร่วมพิธีค่ะ
ภายหลังเกิดเหตุหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ทั้งที่ทำการปกครองอำเภอเจริญศิลป์แม่บ้านมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการภาคเอกชนองค์กรการกุศลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยและพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วโอกาสนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้กล่าวแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยโดยขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆแม้แต่เพียงรายเดียวหรือคนเดียวซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครได้สนองพระราโชบายดังกล่าวจัดสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้นเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยครับ